ครูสวัสดีครับเด็กๆทุกคนนะครับวันนี้นะครับเช่นเคยอยู่กับผมนะครับครูวิทย์ Brain Balancing นะครับวันนี้นะครับเหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับ ร่วมกันทำแบบฝึกหัดนะครับหนังสือเล่ม4นะครับวันนี้เราอยู่กันในหน้าที่32นะครับเช่นเคยครับสัดส่วนของการทำแบบฝึกหัดนะครับแบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับในแต่ละหน้านะครับคือ ฝึกเรื่องของสมาธินะครับคุณครูผู้สอนบอกโจทย์นักเรียนใช้จินตนาการแล้วก็ลูกคิดนะฮะส่วนนี้เป็นการฝึกการบวกลบเลข2หลักนะครับที่มีสูตรนะครับส่วนสุดท้ายคือการฝึกเรื่องของสูตรคูณตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวจะทำพร้อมๆกันนะครับคือตรงนี้นะครับ พร้อมไหมพร้อมนะมาก่อนอื่นเลยนะครับเริ่มต้นจับดินสอจับลูกคิดนั่งตัวตรงเซต0 1 2 3อ่ะมาข้อที่1ครับโจทย์คือ25 18 6นะครับอ่ะมา25บวก18อ่ะบวก10ก่อนบวก8ได้ไหมไม่ได้นะครับเขาบอกว่าบวก8ทำไงฐานผสมบวก3ลบ5บวก10บวก3ลบ5บวก10แล้วก็บวกอีก6ในหลักหน่วยบวกได้เลยไหมได้เลยคำตอบที่ได้เป็นนะครับ49มา49รอบที่2ครับมา25บวก18บวก10บวก8ไม่ได้เหมือนเมื่อกี้ทำไงบวก3ลบ5บวก10แล้วก็บวกอีก6เซต49นะครับต่อไป25 18บวก10บวก8บวก3ลบ5บวก10ไม่ได้ได้นะครับต่อไปบวก6ได้ใช้คำตอบเป็น49นะครับต่อไปข้อที่2 35 18 5มา35บวก18บวก10ก่อนบวก8ได้ไหมไม่ได้ทำไงครับบวก3ลบ5บวก10ตรงนี้ไม่ได้ก็ต้องใช้สูตรฐาน5มาช่วยนะครับเพราะต้องการจะบวกอีก1ตรงนี้ก็บวก5ลบ4แล้วก็บวกอีก5เซต58ต่อไปอีกรอบหนึ่ง35 18บวก10บวก8ไม่ได้บวก3ลบ5บวก10ไม่ได้บวก5ลบ4แล้วก็บวกอีก5เซต58ต่อครับ35บวก10บวก8บวก3ลบ5บวก10ไม่ได้บวก5ลบ4แล้วก็บวก5เซต58ต่อไปข้อที่3มา15 28 8 15บวก20ก่อนแล้วก็บวก8ไม่ได้ทำไงบวก3ลบ5บวก10แล้วก็โจทย์บอกว่าจะบวกอีก8ตรงนี้8มี2ก็ต้องใช้สูตรฐาน10นะ ก็ต้องลบ2บวก10ไม่ได้เหมือนเมื่อกี้เลยบวก5ลบ4เส้นคำตอบเป็น51อีกรอบนะครับ15บวก20บวก8ตรงนี้บวก3ลบ5บวก10ต่อไปจะบวก8เมื่อกี้ไม่มี2แต่ตอนนี้มี2นะก็ต้องใช้สูตรฐาน10ลบ2บวก10ไม่ได้บวก5ลบ4เซต51อ่ะมาอีกรอบหนึ่ง15บวก20บวก8ไม่ได้บวก3ลบ5บวก10จะบวกอีก8มี2ก็ลบ2บวก10ไม่ได้บวก5ลบ4เซต51 ต่อไปครับข้อที่4นะฮะข้อที่4โจทย์คือเท่าไหร่25บวก18แล้วก็บวก8มา25บวก18นะครับบวก10บวก8ทำไงเมื่อกี้บวก3ลบ5บวก10จะบวกอีก8เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับตอนแรกที่เราต้องใช้สูตรฐานผสมเพราะมันไม่มี2คือคู่ของ8นั่นเองแต่ตอนนี้มี2นะครับก็ต้องลบ2บวก10ไม่ได้บวก5ลบแบบนี้ ต่อไปนะครับ25นะครับบวก18บวก10บวก8ทำไงบวก3ลบ5บวก10จะบวก8ลบ2บวก10บวก5ลบ4 51 25ครับบวก18นะฮะ18แล้วก็บวกอีก8ลบ2แบบนี้เซต51ข้อที่5 35 18บวกอีก6อ่ะ35 35บวก18บวก10ก่อนบวก8ก็บวก3ลบ5บวก10ไม่ได้บวก5ลบ4จะบวกอีก6บวกได้เลยคำตอบเป็น59 35บวก18บวก10บวก8ทำไงบวก3ลบ5บวก10แล้วก็บวกอีก6เซต59อีกรอบหนึ่ง35ครับบวก18บวก10บวก8ไม่ได้บวก3ลบ5บวก10ไม่ได้บวก5ลบ4แล้วก็บวกอีก6เซต59เรียบร้อยข้อที่5ต่อไปข้อที่6ครับ55บวก28แล้วก็บวก3นะอ่ะ55บวก28บวก20บวก8ทำไงบวก3ลบ5บวก10แล้วก็บวกอีก3นะครับ3คู่กับเท่าไหร่35 3คู่กับ2บวก5ลบ2เซตคำตอบเป็น86มา55บวก20บวกอีก8แล้วก็บวกอีก3บวก5ลบ2เซต86อีกรอบหนึ่ง55บวก20บวก8นะครับแล้วก็บวกอีก3เซต86ต่อไปข้อที่7ครับ26 18 8มา20แล้วก็6บวก18บวก10ก่อนบวก8ไม่ได้ทำไงบวก3ลบ5บวก10ต่อไปจะบวก8นะครับเหมือนเมื่อกี้ตรงนี้เมื่อกี้ไม่มี2นะครับตอนนี้มี2แล้วต้องทำไงลบ2บวก10ไม่ได้บวก5ลบ4เซต52มาต่อไป26บวก10บวก8ก็บวก3ลบ5บวก10จะบวกอีก8ลบ2บวก10 52 26บวก18บวก10บวก8ไม่ได้บวก3ลบ5บวก10ครับแล้วก็บวกอีก8ทำไงลบ2บวก10แบบนี้52ครับต่อไปข้อที่8 55 28แล้วก็6นะ55บวก28บวก20บวก8ทำยังไงบวก3ลบ5บวก10แบบนี้นะครับแล้วก็บวกอีก6ได้เลยคำตอบเป็น89 89ใส่คำตอบลงไปต่อไปครับ55บวก28 20บวก8ไม่ได้บวก3ลบ5บวก10นะแล้วก็บวกอีก6เซต89 ต่อไปนะครับครั้งสุดท้าย 55 บวก 20 บวก 8 แล้วก็บวกอีก 6 เซต 89 ต่อไปครับข้อที่ 9 16 18 แล้วก็บวกอีก 4 มา 16 ก่อน บวก 18 บวก 10 บวก 8 ไม่ได้ทำไง บวก 3 ลบ 5 บวก 10 แล้วก็บวกอีก 4 มี 4 ไหม ไม่มี บวก 5 ลบ 1 คำตอบเป็น 38 16 บวก 18 บวก 8 ไม่ได้ บวก 3 ลบ 5 บวก 10 ครับ บวกอีก 4 ไม่ได้ บวก 5 ลบ 1 คำตอบเป็น 38 รอบสุดท้าย 16 18 บวก 4 เซต 38 นะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ 26 นะฮะ บวก 18 26 บวก 10 บวก 8 ตรงนี้ไม่ได้ บวก 3 ลบ 5 บวก 10 นะครับ ต่อไปจะบวกอีก 3 ไม่มี 3 ก็ต้องใช้สูตรฐาน 5 นะครับ บวก 5 ลบ 2 เซต 47 รอบที่ 2 ครับ 26 บวก 10 บวก 8 แบบนี้ แล้วก็บวกอีก 3 บวก 5 ลบ 2 เซต 47 ครั้งสุดท้ายมา 26 บวก 18 บวกอีก 3 เซต 47 เรียบร้อยนะครับ 10 ข้อ หลังจากถัดจากนี้ก็ให้เด็กๆได้ทำสูตรคูณไปนะครับ เสร็จปุ๊บก็ค่อยขยับไปหน้าถัดไปคือหน้าที่ 33 นะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ